ทหารพรานที่สามสิบหกนะครับนำรถบรรทุกน้ำให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้ง บ้านดอยคำ บ้านกาดแม่เสลียงแม่ฮ่องสอน ภัยแล้งก็มาอีกเนาะ มันมันประดังกันเข้ามาหมดประเทศไทยเราช่วงนี้เป็นช่วงที่วิกฤตมากๆไม่เฉพาะโควิดนะครับ สถานการณ์ภัยแล้งมันก็ลุกลามกันไปเดือดร้อนกันไป เออข้าวของพืชผลทางการเกษตรก็ เดือดร้อนกันไปตามๆนะครับอันนี้ทาง ฝ่ายทหารพรานเขาก็ได้นำรถเอาน้ำไปช่วยชาวบ้านครับ พันเอก สมัตชัยนะครับแปลงสายผู้บังคับการกรมทหารพรานที่สามสิบหกนะครับ ก็เขาก็บอกว่าจากสถานการณ์ ภัยแล้งทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็ส่งผลให้หลายพื้นที่ในอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่มีราษฎรประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ก็มีราษฎรบ้านดอยคำ ตำบลบ้านกาดอำเภอแม่เสลียงได้ร้องขอมาครับบอกว่าอยากได้น้ำน้ำกินน้ำใช้น้ำบ่ออะไรมันแห้งหมด ทางทหารพรานที่สามสิบหก ก็ได้นำเอารถยนต์บรรทุกน้ำจำนวน หกพัน ลิตรนะครับเข้าไปการ เข้าไปให้การช่วยเหลือโดยเร่งด่วนเลยนะครับหลังจากถูกร้องขอมาตามนโยบายของกองทัพบกและกองทัพภาคที่สาม อย่างไรก็ดีหากพื้นที่ใดที่ประสบปัญหาภัยแล้งสามารถร้องขอสนับสนุนไปได้ที่กรมทหารพรานที่สามสิบหกโดยแจ้งไปยังผู้ใหญ่บ้านของท่าน ให้ทำหนังสือมาที่หน่วยโดยจะพิจารณาลำดับความเร่งด่วนความรุนแรงของพื้นที่ว่ารุนแรงยังไงนะมันเป็นยังไงแรงยังไงนะครับ โอ้ก็จะได้ให้ผู้นำชุมชนอะไร เข้าไปตรวจสอบไปดูแล้วก็จะได้นำเอา เอาน้ำเอาอะไรไปบริการเอาไปแจกให้อ่ะอันนี้เรื่องของฝ่ายทหารนะครับทหารพรานที่สามสิบหกเอาน้ำไปช่วยเหลือชาวบ้านครับ ส่วนที่จังหวัดแพร่นายอนุวัฒน์วงศ์วรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ก็ได้มอบหมายให้กับนายวัฒนาผาทองรองนายกอบจ นางสาว กุรชาบันสว่างอันนี้รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ แล้วก็มีนายบุญทศไทยมา อันนี้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ป้าก็นำเอาน้ำไปนะครับเอารถบรรทุกน้ำไปสี่ห้าคันไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในตำบลแม่ป้าก อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ นี่ประสบปัญหาในเรื่องของน้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้นะครับไอ้เรื่องอ่างเก็บน้ำไม่ต้องว่ากันละมันแห้งมาตั้งหลายเดือนละ น้ำเพื่อการเกษตรนี่ไม่ต้องว่ากันแห้งมาหลายเดือนเอาเนี่ยชาวบ้านก็ต้องเตรียมกันแบบนี้เอามาใครเอาน้ำมาให้นะครับตอนนี้โอ้โหเป็นพระเจ้าเลยแหละครับเพราะมันทุกหนทุกแห่งมันแล้งไปตลอดมันแห้งหมดแล้วเออนี่รถอบจครับสี่ห้าคันก็ต้องระดมกันนะครับเอ่อร่วมกับอบตแม่ปากเนี่ยขนน้ำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวบ้านในตำบลแม่ปาก ก็น่าจะอยู่กันหลายวันนะครับในอำเภอวังชิ้นมีอีกหลายตำบลนะเดี๋ยวเราจะติดตามมาให้ท่านได้รับทราบกันว่าเอาไปแจกที่ไหนกันบ้างที่ไหนแล้งกันบ้างนะในช่วงนี้มันสถานการณ์มัน สนเสนเอ่อสนเสปนเปกันหมดครับทั้งโควิดทั้งใบแล้งเอาเข้ามากันระดมกันเข้ามาครับไม่หวัดไม่ไหวแล้วเนี่ยนะครับชาวบ้านก็เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของพืชผลทางการเกษตรอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับที่วังชิ้นก็เรื่องของสวนส้มอันนี้ไปกันหมดละ นะแล้วก็ที่อื่นอีกเยอะแยะครับตอนนี้ก็เสียหาย พืชผลทางการเกษตรที่เสียหายเยอะไปแล้วนะครับ ตอนนี้ต่อไปนี่ก็คงจะเป็นเรื่องของการที่จะเยียวยาลงมาเยียวยาพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัย โอ้เมื่อคืนนี้ก็เจอพายุอีกนะ มันมากันประดังกันเข้ามาในช่วงนี้มันก็ลำบากหน่อยนะครับดังนั้นพี่น้องประชาชน ทุกที่ทุกแห่งก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับอออยู่กันแบบ ป้องกันตัวด้วยนะระมัดระวังด้วย ในช่วงนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปโวยวายให้กับทางการเขาอย่าพึ่งไป คิดที่จะอาศัยทางการอย่างเดียวนะครับตอนนี้เราต้องพึ่งตัวเองกันไปก่อนอันไหนที่พึ่งตัวเองได้พึ่งไปก่อนนะครับอันไหนทางการที่เขาจะลงไปช่วยได้เขาก็จะรีบลงไปช่วยก็อย่างที่เห็นกันนี่แหละครับ